ซึ่งผมเนี่ยมาทุกวัน ช่วงสี่โมงเย็นก็ถึงประมาณสามทุ่มผมมานั่งอยู่ที่เนี่ย สามวันแล้ววันนี้เป็นวันที่สี่นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมส่งเสียงข้ามกำแพงความอายุติธรรม วันนี้สิ่งที่ขวางกั้นระหว่างคนเสื้อแดงกับดอกเตอรทักษิณชินวัตรคือกำแพงแห่งความอายุติธรรมของประเทศไทยฮะ เราจึงมาทำกิจกรรมเพื่อส่งเสียง ส่งหัวใจ ส่งความรักและความห่วงใยไปหานายกที่ทำประโยชน์เพื่อประชาชนนายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยครับ
เราคิดว่าเสียงของเราเนี่ยมันจะดังไปถึงท่านและท่านจะได้ยินยังไงบ้าง
ผมว่าเสียงของเรา อาจจะไม่ดังแต่ผมเชื่อว่า หัวใจของคนเสื้อแดง จะส่งไปถึงดอกเตอรทักษิณชินวัตร ที่อยู่หลังกำแพงความอยุติธรรมของประเทศไทยครับ
ในส่วนของคนเสื้อแดงเองมีความเป็นห่วงคุณทักษิณยังไงบ้างกับการที่ถูกถูกขังอยู่ในเรือนจำ
ก็เป็นห่วง จริงๆแล้วคนอื่นอาจจะมองว่าการจับคุมคุมขังดรทักษิณชินวัตร จะได้จบปัญหา ถ้าจะจบปัญหาประเทศนี้จริงๆกระบวนการยุติธรรม ต้องกล้าออกมาพูดว่าดรทักษิณชินวัตรไม่ได้ทำผิด สิ่งที่ดรทักษิณชินวัตรโดนคุมขังทุกวันนี้ มาจากคณะรัฐประหารที่ปล้นอำนาจประชาชนเมื่อปีสี่เก้า แล้วตั้งหน่วยงานคตส มาเพื่อเอาผิดดรทักษิณชินวัตร ดรทักษิณชินวัตรทำนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค ช่วยชีวิตประชาชนหลายล้านคน ทำโครงการบ้านเอื้ออาทร ทำให้คนมีที่อยู่ที่นอนอีกหลายล้านคน ปราบยาเสพติดทำให้ลูกหลานและสังคมไทยปราศจากยาเสพติด ใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ สร้างสนามบินสุวรรณภูมิ ทำโอท็อป ออกเงินของกองทุนหมู่บ้านเพื่อให้ชีวิตประชาชนคนไทยมีกินมีใช้ แต่สิ่งที่ได้คือดรทักษิณชินวัตรถูกจับขังคุก แต่ไอ้พวกที่ปล้นอำนาจประชาชน ยึดอำนาจประชาชน สั่งยิงสั่งปราบพี่น้องประชาชนกลางเมืองหลวง ผมไม่เห็นมีใครติดคุกแม้แต่คนเดียว นี่คือความอายุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยฮะ
วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษไหมวันนี้เดี๋ยวว่านัดกัน วันเนิ่นนานเลย
ส่วนตัวผมเนี่ยก็ ผมก็จะมาเปิดเพลงทุกวันก็จะเป็นเพลงที่ดรทักษิณชินวัตรร้องไว้ แล้วผมก็จะมาพูดคุยการเมืองทำความเข้าใจกับพี่น้อง มาก็จะมานั่งคุยกันก็จะมีพิเศษก็จะมีวันนี้จะเป็นเวทีทางนี้ก็จะมีแกนนำ พวกแกนนำปปชมาครับ และต้องบอกอย่างนี้ครับ เมื่อวาน คนที่ยึดสนามบิน คนที่ยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์ของหลวง ถูกยกฟ้องนะ แต่นายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้งและทำนโยบายเพื่อประชาชน ศาลตัดสินให้มันจำคุก แล้วมีเสียงบอกว่าคนยึดสนามบิน คนไปยึดสถานที่ราชการเป็นคนดี ผมบอกว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้คนดีหรอก แค่ขบวนการยุติธรรมประเทศเรา มันไม่ดีแค่นั้นเองไอ้พวกนั้นเลยกลายเป็นคนดีจริงๆไอ้คนพวกนั้นต่างหากที่ต้องเข้ามาอยู่ในคุกไม่ใช่ดร.ทักษิณชินวัตรนะ
แล้วกิจกรรมวันนี้จะมีถึงกี่โมงคะ
ของผมก็น่าจะอยู่ถึงสามทุ่มจริงๆแล้วผมตั้งเป้าไว้ส่วนตัว ผมจะปักหลัก รอจนวันดร.ทักษิณชินวัตรออกมา แต่ผมก็กำลังคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนอยู่นะเพราะว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้มันก็ต้องมีเรื่องหลายเรื่องเรื่องการขออนุญาตหลายอย่าง เราจะทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมาย ผมมาชุมนุมอยู่ตรงนี้ใช้รถเครื่องเสียงคันเดียว ตำรวจเจ้าหน้าที่จะเป็นสไตล์มาไล่ผม แต่ไอ้พวกม็อบคปท ไปปิดอนุสาวรีย์ชัยชุมนุมรถติดเป็นวงกลมส่งเสียงไปโรงพยาบาลราชวิถีไม่เห็นมีตำรวจคนไหนไปไล่ไอ้พวกนั้นแต่ตำรวจมาไล่ผมอะ นี่ถึงบอกอะผมบอกอะทุกอย่าง ไม่ได้ผิดที่อะไร ผิดที่ผมใส่เสื้อสีแดงประเทศนี้ ประเทศนี้ใส่เสื้อสีแดงทำอะไรก็ผิด แค่นั้นเอง ตระกูลชินวัตรถ้านามสกุลชินวัตร ส่งเรื่องฟ้องศาลศาลรับ ผมไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ตรวจสอบอนุทินชาญวีรกุล เรื่องเอารันเวย์มาทำสนามบิน ศาล รัฐธรรมนูญยกคำร้องผมเมื่อสองวันก่อน บอกว่าผมร้องผิดช่องทาง แต่ศาลรัฐธรรมนูญ รับคำร้องของสวที่หัวเลือกตั้งกันมายังไม่บริสุทธิ์เลยว่าคุณเข้ามาถูกต้องไหมสวรับคำร้องอ่าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง แล้วไปปลดนายกทิ้ง แต่ผมเป็นประชาชน ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้อง แต่ศาลฎีกา ยกคำร้องดรทักษิณชินวัตร แต่เอาพิจารณาต่อให้ดรทักษิณชินวัตรมาติดคุก แล้วทำไมศาลรัฐธรรมนูญ ยกคำร้องผมแล้วไม่เอาความจริงไปพิจารณาต่อว่าอนุทินเอาทางสาธารณะมาทำรันเวย์จริงหรือไม่ เออนี่มันคือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยประเทศกูมีฮะ
หลังจากนี้คือเราจะมาทุกวันจนกว่าท่านจะออก
ผมตั้งใจแบบนั้นนะกับพี่น้องในโซเชียลคุยกันว่าผมจะมาส่งเสียง ข้ามกำแพงความอยุติธรรม ที่ขวางกั้น คนเสื้อแดงกับดรทักษิณชินวัตรไว้ทุกวันครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องเสื้อแดงทุกคน ทุกกลุ่ม มาร่วมกันได้วันนี้เราต้องการความสามัคคีของเสื้อแดงทุกกลุ่มเพื่อออกมาแสดงพลังให้สังคมได้เห็นว่าคนที่รักดรทักษิณชินวัตรยังมีอยู่อีกมากครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอทราบชื่อพี่นิดหนึ่งขอทราบชื่อพี่นิดหนึ่ง
นิยมนพรัตน์เคสามถุยครับ
อ่านุช
เคสามถุย
เคสาม
นะหรือเคเสื้อแดงอะไรก็ได้
อาเขียนมาแล้ว
วันนี้มวลมวลชนกลุ่มไหนคะ
นิยมนพรัตน์ ผมเป็นกลุ่ม The Red เอฟ ซี เพื่อไทยครับ The Red เอฟ ซี เพื่อไทยฮะ
เอฟซีเพื่อไทย ผมจะมีกลุ่มย่อยกลุ่มย่อยกลุ่มย่อยพี่
แต่วันนี้คือมาทั่ว ทั่วทั่วประเทศถูกไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเสื้อแดงก็มีมวลชนเยอะแล้วก็มีหลายกลุ่มก็มีต่างจังหวัดยี่สิบจังหวัดภาคอีสานสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนืออะไรเขามีกันเยอะแยะ
วันนี้มากี่คนคะมาประมาณ
โอ้วันนี้เยอะนะวันนี้มีพี่น้องจากภาคเหนือมาแต่ ภาคเหนือภาคอีสานมาก็หลักร้อยหลายร้อยคนอยู่ปกติผมมานั่งอยู่ตรงนี้ ทุกวันนะคนเดียว นี่คือเรื่องจริง
หลังหลังจากนี้คือจะจัดกิจกรรมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ของผมหกสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
จะทำอะไรกันบ้างหลัก
ก็ผมจะมาเปิดเพลงอย่างที่บอกนะครับเปิดเพลงที่ดรทักษิณชินวัตร ร้องไว้ ท่อนที่ผมมากชอบมากที่สุดเลย ยุติธรรมจะหาฉันเจอบ้างไหมครับ ดรทักษิณชินวัตรร้องไว้ฮะ ประเทศนี้ไม่เคยมีความยุติธรรมให้กับตระกูลชินวัตรจริงๆฮะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดี โอเค
ลองมาลอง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 มา
เรียกมา
คือคือวันนี้เนี่ย คนที่เคยติดคุกย่อมรู้หัวใจของคนติดคุก
บอกให้
คือคนที่ติดคุกเนี่ยย่อมรู้ว่าอยู่ในคุกเป็นยังไง วันนี้กำลังใจสำคัญที่สุดก็คือ การให้กำลังใจคนในคุกให้เขาอยู่ได้ เพราะว่าถ้าอยู่ในคุกเนี่ยไม่มีกำลังใจหงอยเหงาเงียบมันก็มีความรู้สึกว่าคนข้างนอกทอดทิ้ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราเนี่ย วันนี้เรามาเพื่อให้กำลังใจนายกทักษิณ รับรองเลยทุกคนครับมาด้วยหัวใจไม่มีการจัดตั้ง ไม่มีการระดมไม่มีการจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว และเป็นเรื่องที่มากันเองทุกคน ไม่มีการ ออกไปบอกว่าเอ้ยทุกคนมามีค่ารถไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นายกทักษิณทุกคนก็รู้ว่า ท่านโดนเรื่องอะไร ท่านโดนคดีอะไรเรารู้ทุกคนแต่ในเมื่อศาลสั่งอย่างนี้เราก็ยอมรับในการตัดสินใจของศาล แต่ว่า เรารู้ว่าระเบียบข้อบังคับในเรือนจำนี้มันเป็นอย่างไร ผมติดคุกมาแล้วผมรู้ครับว่าระเบียบในเรือนจำเนี่ย ผู้ ผู้คุมและก็หมอเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่สำคัญที่สุด ว่านายกทักษิณควรไปรักษาข้างนอกไหมแต่ว่าเรื่องนี้มันมันเลยไปแล้วผมก็ไม่อยากพูดแต่หัวใจของพวกเราทุกคนว่านายกทักษิณนายกทักษิณถูกยึดอำนาจแล้วถูกกระทำคตสจนอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ไม่ได้รับความยุติธรรม แล้ววันนี้ท่านนายกทักษิณหนีท่านไปต่างประเทศเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนศาลตัดสินแค่ สามสี่วันแล้วท่านก็กลับแสดงว่าท่านไม่ได้หนีแสดง